ครับตอนนี้อยู่หน้างานนะครับ บัตรก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาท เด็กก็ หกสิบบาทท่านผู้ชม ท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนคลับของ ใจเกินร้อยก็ ครับ นี่บรรยากาศโดยรวมๆนะผู้ชม อันนี้สภ.บ้านหนองจอก อ๋อเขามีอัน รถไว้บริการดูแลความเรียบร้อยด้วย นะครับ อันนี้เป็นจุดตรวจรถบริการดูแล นะครับ ผู้ชมก็ รอคิวเข้านะ เจ้าหน้าที่บริการยังไม่ไหลลื่นเท่าไหร่นะฮะยังติดติดขัดขัดอยู่ นะครับ อันนี้ก็เขาจำหน่ายบัตร แล้วนะครับ ใครที่ต้องการ มาก็ นั่น อืม นี่ฮะคือบรรยากาศด้านในก็กำลัง เตรียมอยู่นะครับลองเสียงอยู่ โอเคเดี๋ยวต้องเข้าไปแล้ว เข้าไปด้านในเลย นะครับ ผู้ชมก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับเป็น คนจะน้อยมั่งวันนี้น่ะ อืมนี่ครับบริเวณ ก็ว่างขวางมากทีเดียว จอดรถจอดราได้สะดวก นะครับ ด้านนั้นก็จำหน่ายตั๋ว เอฟ ซี เข้าไป ด้านในละทยอยเข้าไป คนก็ทยอยมาเรื่อยๆ อากาศไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่วันนี้ครับ บรรยากาศให้ทีเดียว อุ่นๆ ไม่หนาวนะครับ เสียดายเน็ตไม่ค่อยดี เจ้าหน้าที่ตำรวจเออเออสหก็มาดูแล อยู่ด้านหน้าประตูสำหรับบริการ ดูแลความเรียบร้อยความสงบนะครับ เขาจะมีกล้องวงจรปิดติดตั้งไว้ด้วยนะเวลาจับ ความเคลื่อนไหวของเอ่อคนในงาน โอเคเราเข้าไปด้านในก่อนดีกว่า จะได้ไปดูบรรยากาศด้านใน ว่าเป็นอย่างไร อืม
ยืนทางไหนก็ได้ครับซ้ายขวาหน้าหลังครับ
เออเดี๋ยวเขาปั๊มฝั่งโน้นถ้าหนูจะออกมาซื้อของ ให้จะรู้ว่ายายนั่งตรงไหนเนี่ย ปั๊มไหนนอกปาก สวัสดีค่ะ คนท่านไหนร้านเอาข้าวสารไม่ฝากข้าวเหนียวอ่ะ
พอเราเข้ามาด้านในก็จะเป็น ความสว่างก็อาจจะไม่ค่อยมีนะท่านผู้ชมเนื่องจาก ข้อจำกัดในด้านแสงสว่างเขา เขา ล้อมไว้เยอะกว้างขวางมากนะครับเป็น น่าจะเป็น นั่งได้เข้าชมได้เป็นหมื่นๆคนท่านผู้ชม เยอะมากๆเลยอันนี้เต็นท์ของ เจ้างานเจ้าภาพนะครับนี่เขาเข้ามาภายในบริเวณ ด้านหน้าหน้าเวทีนะครับสวยงามทีเดียวไฟยังไม่ได้เปิดให้ครบเต็มระบบนะท่านผู้ชมนะ ไฟก็ยัง ดูสวยงามทีเดียว อืมพื้นที่กว้างขวางมากทีเดียวดูสิ อืม เยอะแยะกว้างขวาง สามารถนั่งชมได้อย่างสะดวกสบายสะอาดสะอ้าน อลังการจริงๆ
เชฟไอ้บอล อันนี้มาให้แม่ยุ่งเลย
สนามกว้างขวางมากเลยนั่นได้เป็นจุคนได้เป็นหมื่นๆท่านผู้ชม กว้างขวางทีเดียว